สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับนะฮะมะเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็ เข้ามานะครับในโกดังรถเข้าใหม่หรือว่าเรียกเป็นว่าโกดัง3เลยนะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะครับรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้าง เราจะมาจอดที่นะโกดังแห่งนี้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เดือน 3 นะ 2565 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 3นะครับ วันนี้ผมจะพานะคุณผู้ชมนะคุณลูกค้านะครับมาอัปเดตสต็อกนะฮะ ที่เข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะรถกระบะสี่ประตูนะครับรถ PPV หรือว่ารถครอบครัวก็นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีรถอะไรบ้างที่ลูกค้าตามหามีหรือเปล่าที่ลูกตอบโจทย์กับลูกค้าที่อยากจะได้รถมือสองนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ 084 นะครับ 384 8404 นะครับ นะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะเบอร์ 084 384 8404 นะครับ เบอร์ผมโดยส่วนตัวเลยนะครับนะเบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโทรมาปรึกษาก่อนนะครับ เรื่องการออกรถเรื่องเอกสารอะไรบ้างนะครับ บอกได้เลยว่า ไม่ต้องเกรงใจนะครับติดต่อกันเข้ามาก่อนนะครับนะลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะครับ แจ้งผมมาได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้รถเดี๋ยวผมช่วยในส่วนตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย นะก่อนที่เราจะไปดูรถนะครับ ขอฝากโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ก่อนวันที่ 12 นะก่อนวันที่ 12 เมษายนนี้ มีโปรโมชั่นนะครับพิเศษสุดคุ้มให้ลูกค้าที่อยากได้รถกับบริษัทเพชรยนต์ นะครับ ผมมอบไปเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะฮะนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับรถ เรามีส่งฟรีนะสำหรับลูกค้าที่แบบ อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาดูรถ อยากเข้ามารับรถนะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ มีตั๋วเครื่องบินให้ฟรีไปเลย2ใบนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ด้านล่างนี้ให้อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะมีรถอะไรบ้างนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคุณลูกค้าว่านะครับ นี่เลยนะด้านหน้านี้นะครับรถ PPV นะครับ รถยอดฮิตนะในช่วงตอนนี้บอกได้เลยว่าเจ้าตัว Fortuner 2.4V P16 รุ่นนี้นะครับ ได้เข้ามาเกือบ 50 คันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ด้วยนะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัว Isuzu Mu X นะ 1.9 DDI Blue Power ปี 17 ตัวฉลองครบรอบ 60 ปี เป็นตัว DVD ตัวรองท็อปนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 บาท และก็กองทัพอัลติสบอกได้เลยว่า เข้ามาที่เพชรยนต์เนี่ย ลูกค้าหาอัลติสนี่จบทุกเคสแน่นอนครับ เรามีเยอะมากสำหรับเจ้าตัว โตโยต้า Altis นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมหน้าแบนนะครับโฉมปี 14 โฉมปีปัจจุบันนะครับ มีหมดเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 439,000 บาทนะสำหรับโฉมใหม่ ถ้าเป็นโฉมนี้ก็อยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ ถึง 300,000 นะแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ตัว รุ่นตัวเครื่องสภาพนะครับ เลขไมล์นะครับ นี่นะครับจะพามาชม อันนี้คือกองทัพเอาติดหมดเลยนะครับคุณลูกค้านะ ชอบรุ่นไหนยังไงนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะให้ดูเอาติดนะฮะนี่เอาติดหมดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ PPV ตัวเก่าก็มี Toyota Fortuner 3.0V ขับ 4 ปี 13 นะ ก็มีเหมือนกันนะครับ กระบะ4ประตู นะครับคันนี้ก็มีนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ติดต่อกันเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ นี่เลย เยอะมากๆนะครับคุณลูกค้า นี่ฮะนี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับตัว Toyota Revo 2.4G นะครับ นี่ Vios อะไรมีหมดนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ เป็น Isuzu D-Max Stealth นี่เลยนะครับ สีขาว คันนี้ราคานะครับ ราคาเพียง 719,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ จะให้ดูนะครับ รถเยอะมากนะครับตอนนี้ นะครับ คันนี้สวย นี่ล็อกโคนะครับ ล็อกโคนะ คันนี้นะครับล็อกโค ปี 2019.20 นะฮะเกียร์ manual 755,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Sigma 4นะครับ เป็น Sigma 4 ปี 16นะครับ นี่เลย มาดูเก๋งกันต่อ นะ เก๋งระดับผู้บริหาร Toyota Camry 2.0G นะครับ ราคาเพียง 629,000 บาทนะครับ ไมล์150,000ทั้ง 2 คันเลยนะครับ เป็นตัวปี 16 เกียร์ถุงแล้วนะครับ ชอบยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ นะกระบะแคป Smart Cab ก็มีเข้ามานะครับ นะหรือว่าจะเป็น Smart Cab คันนี้ก็สวยเหมือนกัน ตัวเตี้ยก็มีนะครับ นี่เลยนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานช่วงนี้นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับ นะฮะเดี๋ยวมีนะครับอะไรยังไงก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับนะก่อนจากกันนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ นะฮะก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับนะฮะวันนี้ก็พามาอัปเดตสต็อกรถนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ